ไปครับ รับ quest ต่อไปกัน อยู่ใกล้ๆนี่เอง ดูเหมือนว่ามหาราชาของเราจะโมโหขึ้นมาบ้างแล้วนะ โมโหเรื่องจดหมายไม่ถึงมือแม่ แม่โดนจับตัวเป็นเชลยที่ไหนก็ไม่รู้ อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่อินเดียตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศอังกฤษนะครับ และราชาดูริปซิงก็โดน จับตัวมาเป็น อารมณ์แบบ กันไม่ให้คนในประเทศลุกฮืออะไรประมาณเนี้ย เพราะราชาอยู่กับประเทศเรานะ เรียกง่ายๆก็คือตัวประกันนั่นเอง แต่ว่าอังกฤษก็ดูแลให้อย่างดีนะ ไม่ได้เลี้ยงดูแบบเชลยศึก Stealing from the poor ขโมยของจากคนจน ดูรีบค้นพบว่ามันมีแผนการหนึ่งที่จะบริจาคสมบัติที่ถูกขโมยไป จากรัฐปัญจาบให้กับองค์กรหนึ่งของบริษัทบริติชอินเดียตัวย่อ บี ไอ ซี ธุรกรรมนี้จะต้องถูกหยุด สมบัติของคนอินเดียควรจะกลับไปสู่อินเดีย
Good to see you again.
ดีใจที่ เจอคุณอีกครั้ง
The pleasure is mine.
เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
Shall we? It has come to my attention that the British Indies Company has stolen a large sum of wealth from the good people of Punjab.
ผมได้รู้มาว่า บริษัทบริติชอินดี้นั้น ได้ขโมย สมบัติจำนวนมากไป จากประชาชนแห่งปัญจาบ
It is my intention to send it back.
ผมเลย ตั้งใจจะส่งมัน กลับไป
And where is this gold located?
และทองนี่อยู่ที่ไหน กันคะ
All I've managed to find out is that the B I C have their very own accountant.
ทั้งหมด ที่ผมได้จัดการ ค้นหามาได้นั่นคือ บี ไอ ซี มันมีนัก บัญชีเป็นของตัวเอง
Perhaps he will have more information about this.
บางทีเขาอาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องนี้ก็ได้
Good plan.
Apparently, he likes to frequent a certain pub.
ดูเหมือนว่าเขาจะชอบไป ผับบางแห่งอยู่บ่อยๆนะ ฮันแน่ ให้ไปสืบค้นผับ อย่าบอกนะว่าจะใช้เราเป็นนกต่อนะฮะ งานนี้มันยาหญิงต้องมาแล้ว แต่บอกก่อนว่าผับสมัยก่อนกับผับสมัยนี้มันไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าดูจากที่เคยเห็นในเกมนี้ก็ร้านเหล้าดีๆนี่เอง หรือว่ามันอาจจะเป็นแค่เกมก็ได้
Ah, this is the one.
อ๋อ ที่นี่ แหละ
The accountant should be here somewhere.
นักบัญชีควรอยู่ที่ไหนสักแห่งในนี้ ราชาจะเข้าไปด้วยใช่ไหม ชี้เป้าสินะ ไหนใช่เองหรือเปล่า แต่งตัวโคตรดูดีเลย
Apologies, but I don't hang round with that sort.
ขออภัย ด้วยแต่ผมไม่เที่ยวกับคนแบบนั้นหรอก โดนด่าชัดๆ
Oh, you just missed him.
โอ้ คุณเพิ่ง คลาดกับเขาไป
He headed to the bank with a couple of men I'd never seen before.
เขามุ่งตรงไปที่ธนาคารกับชายสองคนน่ะ
Which is odd, because the bank isn't even open now that I think of it.
ซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ที่แปลกก็คือตอนนี้ธนาคารไม่ เปิดเนี่ย
He's right. We should go to the bank.
เขาพูดถูก เราควรจะไปที่ธนาคาร แล้วซัสเปกอีกคนนึงก็หายไป ยังไม่ได้คุยเลย สองร้อยกว่าเมตร ไปด้วยกันไหมครับ หายไปไหนละ ไปด้วย โอเค
There you go.
ฝนตกก็ไม่นั่งข้างในรถเนาะราชา
The bartender was right.
บาร์เทนเดอร์พูดถูก
It's closed.
มันปิด อยู่
Come on. We have to find another way in.
เราจะต้องหาทางเข้าอีก ทางหนึ่ง
I will secure a safe route before following you inside.
ผมจะหาเส้นทางที่ปลอดภัยในการ ตามคุณเข้าไป
Get in first. I'll join you later.
เข้าไปก่อนเลย เดี๋ยวจะไปร่วมกับคุณทีหลัง ไม่มาปีนตึกด้วยกันหน่อยเหรอครับ
You can go.
เธอทำได้นะ ไม่มีประตูไหนเปิดเลย มียาไหมจ๊ะ เพียบ ไหนบอกธนาคารปิด นี่แหละ ช่องเดิมที่เราคุ้นเคย มาบ่อยแล้วเกินรูนี้ เฮ้ย มาเช็คสิจ๊ะ
The accountant should be nearby.
นักบัญชีน่าอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
Perhaps I should check the vaults.
บางทีฉันควรจะไปเช็คห้องนิรภัย เอ้า มัวแต่อ่าน จะทำไงให้ไม่ฆ่ายามดีเนี่ย เลเวลเราสูงเกินแล้ว กลัวจะไปเสียบมันนะ เดี๋ยวลดเลือดให้มันน้อยๆ นั่นไง อ๋อ ยังไม่ตาย โอเค ไม่มีปุ่มให้รัดคอให้สลบเลยฮะ มีแต่ปุ่มโจมตี ถ้างั้นทิ้งมันไว้แบบนี้เลยกัน สะเดาะก่อน ไม่ได้สินะ โอเค ไม่น่าตาย อีกคนเห็นไหม เห็น ไม่รอดแล้วครับ โปรเพนี้ เดี๋ยวมันต้องมาเจอเพื่อน เก็บเลยแล้วกัน เสียเวลา ไม่สิ แบบนี้ทำให้สลบได้จากด้านหลัง โอเค จากนั้นก็เก็บเข้าตู้ ไม่ทิ้งหลักฐานไว้นะ ถึงแม้จะไม่มีใครมาเห็นก็เถอะ เพื่อความเนียน ไป เอ้า บ้าเอ้ย น่าจะกดไม่โดนเมื่อกี้ ปุ่มยัด ปุ่มยัดไม่มี โอเค มันเข้าให้ อีกตัวหนึ่ง ไม่เอาสิ โอ้ย เข้าไป นั่นแหละ เนียนสุดๆถึงจะเสียเวลาก็เถอะ ไป สะเดาะก่อน อุ้ย หนึ่งคน อ๋อ มันคือทางเข้าห้องนิรภัยนั่นเอง เดี๋ยวเคลียร์การ์ดคนนี้ก่อน แน่ ไม่ไปดักทางเข้าด้วยนะ แต่เดี๋ยวมันต้องเดินกลับมาแน่นอน ดักตรงนี้แหละ อ้าว แม่งไปเฉยเลย กูเข้าเลยก็ได้ มันมาส่องอะไรครับ ลิฟต์เปล่า ประตูปิดก็ไม่มี
I'm on the right path.
ฉันมาถูกทาง แล้ว
He's around here somewhere.
เขาต้องอยู่แถวนี้แหละสักที่หนึ่ง
Just in time.
ทันเวลาพอดีเลย
You think you can just go shooting him out of at any opportunity?
คุณคิดว่าจะ สามารถพูดไม่พลาดได้ทุกโอกาสเลยหรือไง
Do you have any idea who they're working for?
และแกรู้ไหมกำลังทำงานให้ใครอยู่
The B I C accounts are confidential.
บัญชีของ บี ซี มันเป็นความลับนะ
I'm sorry. I'm sorry.
ผมขอโทษ ผมเสียใจ
Let me go and I'll be quiet.
ปล่อยผมไปเถอะ แล้วผมจะอยู่เงียบๆ
I promise you.
ผมสัญญา เลย
Not a chance.
ไม่มีโอกาสแล้ว
We'll take them out together,
เราต้องจัดการพวกเขาด้วย กัน
but we've got to do so quietly.
แต่เราต้องทำให้เงียบที่สุด
You take one, I'll take the other.
ท่านจัดการคนหนึ่ง ที่เหลือฉันเอง
Ready?
พร้อมนะ คำเตือนอย่าได้โดนเทมผ้าเจอ อุ๊ย ผมลืมไปน่าจะใช้มีดบิน แต่ไม่ทันละ พอดูลิปซิงก็ใช้ปืนเหมือนกัน ดังลั่นธนาคารเลยมั้งเนี่ย
I am indebted to you.
ผมติดหนี้บุญคุณคุณ ละ
The British Indies thugs have somewhat worked him over.
พวกกุย บิทิตอินดี้ได้กระทืบเขา มากพอแล้ว
We need to get him to safety.
เราต้องพาเขาไปที่ปลอดภัย
There's someone intruding on our affairs.
มีผู้บุกรุกบางคนเข้ามายุ่งกับงานของ เรา
Find them and kill them.
หาพวกมัน และฆ่ามันซะ ให้หนีออกจากพื้นที่ครับ
We must bring the accountant with us.
เราต้องพา นักบัญชีไปกับเราด้วย
He'll die if we leave him here.
เขาจะตายถ้าเราทิ้ง เขาไว้นี่
Let's get out of here.
งั้นออกจากที่นี่กัน โดนกระทืบจนปางตาย ถ้าทิ้งไว้ก็จะช้ำในตายนะครับ
Thank you both. I, I would have died back there.
ขอบคุณ ทั้งสองคน ผม คงจะตายอยู่ตรงนั้นละ
What can I do to repay you?
มีอะไรที่ผม ตอบแทนได้บ้าง
We need to know what the British Indies Company wants with the stolen Punjabi gold.
เราอยากรู้ว่าบริษัทบริติช อินดี้ต้องการอะไรจากการขโมย ทองของปัญจาบ
That I do not know. What I can tell you is that they've taken it to a warehouse in Southwark.
เรื่องนั้นผมไม่รู้แต่ผมสามารถบอกได้ว่าพวกมันถูกขนไปไว้ที่โกดังที่ส
Whatever they want with it, it can't be good.
วัสด และไม่ว่ามันต้องการ อะไรมันต้องไม่ดีแน่
You don't hold people hostage when there's good news on the line.
เวลาที่มีข่าวดีคุณจะไม่จับตัวประกันไว้ต่อรองหรอกใช่ไหม มา ขึ้นลิฟต์กันจ้ะ อ้าว อย่าบอกนะว่าลิฟต์เสีย จบกัน ออกทางไหนเลยทีนี้ ภารกิจบอกให้ขนไปที่รถม้านะครับ แล้วก็ห้ามโดนตรวจพบด้วย ถ้าจำไม่ผิดไอ้ห้องนิรภัยนี่มีทางบันไดยาวๆให้ขึ้นมาอยู่ ในตอนที่เราทำเนื้อเรื่องหลักเราก็มาแล้วรอบหนึ่งนะ แต่ผมจำได้ว่ามันมีทางออกทางอื่นด้วยอ่ะ หืม เพียบเลย จะไม่โดนตรวจจับยังไงวะเนี่ย เคลียร์เส้นทางก่อนแล้วกัน ภารกิจก็อยากได้ ชีวิตไอ้นี่ก็ต้องรีบอีก หายไปจะครึ่งหลอดแล้ว โอเค ไอ้นั่นหันหลัง ได้โปรด อย่าทิ้งผมไว้ตรงนี้ ไปไหนแล้ว โอเค ไม่น่ามีใครเห็นละ ช่วยด้วย
Don't leave me here.
อย่าทิ้งผมไว้ตรงนี้ นี่ก็ใจร้อนจริงๆ เลือดเหลือครึ่งหลอดแล้ว
Please, don't leave me behind.
อย่าทิ้งผมไว้ข้างหลัง ฝั่งนู้นไม่น่ามีปัญหานะ ทันไหมเนี่ย เลือดลดอย่างเร็ว และหน้าห้องนี้เหมือนจะมียามหนึ่งตัว อ๋อไม่สิเราเคลียร์ไปแล้วนี่หว่า เฮ้ย ยามมันเปลี่ยนเป็นพวกเทมผ้าครับ กาดหายไปหมดแล้ว แย่ละ เพียบเลย ก่อนจะไปทางออก ต้องฝ่ายพวกนี้ไป ผมว่าไม่ทันว่ะ ต้องจบแต่เพียงเท่านี้แล้วแหละ การสเตล ไม่งั้นนักบัญชีมันจะตายนะ โอเค ช่างแม่ง ถ้านักบัญชีตายคงได้เล่นใหม่
Please, don't leave me here.
เอาชีวิตไอ้หมอนี่ไว้ก่อน นี่ไงห้องที่เราเคลียร์ โอเค ยามหายหมดเลย พันธมิตรโดนโจมตีเหรอ เอ้าก็ไม่นี่ วิ่งตามมาอยู่ เร็วเลือดจะหมดแล้ว โอเค ไม่มีใคร ไม่ต้องหันมานะมึงอะ ประตูล็อกอ๋ออยู่นี่ โถเอ้ย ติดแค่คนเดียวเองอะเมื่อกี้เสียดายว่ะ น่าจะใจเย็นกว่านี้
Quick, put him in the back.
เร็วเข้า เอาเขาใส่ข้าง หลังเลย
I will take him to the hospital.
ผมจะพาเขาไปโรงพยาบาลเอง เชิญครับท่าน ขออนุญาตไม่ไปส่งนะ
We shall reconvene later.
เราจะมาประชุมกันอีกครั้ง ทีหลัง
Thank you, Miss Frye.
ขอบคุณคุณไฟ จบภารกิจขโมยของจากคนจน เรียบร้อยครับ challenge ไม่ผ่านเหมือนเดิม quest ต่อไปอยู่ไหนเอ่ย ตัว S นะ โอเค ใกล้ warp ไหนอยู่ไหนสิ อันนี้คือมาโผล่ที่โรงพยาบาลเลยนี่หว่า ข้างล่าง อ๋อ เส้นทางทองคำ ในเมื่อเจอสถานที่เก็บทองแล้วก็ไปเอาคืนสิครับ
I've discovered more information on our stolen gold.
ผมพบข้อมูล ทองของเราที่ถูกขโมยเพิ่มขึ้นแล้ว
To my carriage.
ไปที่รถของผม
It's all quite strange.
มันค่อนข้างแปลกนะ
The British Indies Company working with the Templar Order.
บริษัทบริ ติชอินดี้ทำงานกับพวกเทมพลางั้นเหรอ
And for what?
เพื่อ อะไร
Perhaps we will never know.
บางทีเราอาจจะไม่มีวันรู้เลยก็ได้
The accountant revealed they're hiding a shipment of gold,
นักบัญชี เผยว่าพวกมันกำลังแอบขนส่ง ทองคำ
previously stolen from India, in a carriage in an old Starrick warehouse.
ที่ก่อนหน้า นี้ขโมยมาจากอินเดีย อยู่ในรถม้าใน โกดังเก่าของซาดิก
We must find this carriage and steal it from them.
เราต้องหารถม้าและขโมยมาจากพวกมัน
And what of you?
แล้วท่านจะทำไง คะ
Why, I'm here to help you, of course.
ทำไมล่ะ ผมจะอยู่ที่นี่เพื่อช่วย
That's it. They don't call me the fourth best shot in London for nothing.
คุณแน่นอนอยู่แล้ว ใช้ยามือยิงอันดับสี่ของผมในลอนดอนไม่ได้มาเล่นๆนะ
The gold must be found.
จะต้องเจอทองแน่ค่ะ
Come on!
ไอ้บริษัท British India Company นี่ มันมีจริงนะครับ
Here now.
แต่เขาตกคำว่า East ไป น่าจะเพื่อหลีกเลี่ยงการโดนฟ้องอะไรประมาณนี้ ชื่อเต็มจริงๆในประวัติศาสตร์คือ British East India Company นะครับ อินเดียตะวันออกแห่งสหราชอาณาจักร
Slowly now.
This is it.
มันคือที่นี่แหละ
The gold is here somewhere.
ทองต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งในนี้
Return to me once you've found it, and I'll stay behind and keep an eye out for trouble.
กลับมาหาผมนะถ้าเจอ มันละ ผมจะอยู่ข้างหลังนี่
Be careful.
แล้วคอยดูเผื่อเจอปัญหา
What they think is theirs, they won't easily part with.
ระวังตัวด้วยล่ะ อะไรที่พวกมันคิดว่าเป็นของพวกมันแล้ว มันจะไม่ยอมให้มาง่ายๆหรอก Locate the gold ตามหาทองครับ อู้
This is where the gold is located.
นี่คือที่ที่ทองอยู่สินะ จะทำ challenge โดยพยายามฆ่าให้น้อยที่สุดแล้วกันนะครับ เน้น stealth มีมือปืน ต้องเก็บก่อน วิยาพิษไม่ได้ผลด้วย ศัตรูมีเลเวลสูงเกินไป อย่าหันมานะเว้ย เรียบร้อย โอเค ไม่แตกตื่น เกือบไปแล้ว
This is it. The gold must be inside.
ที่นี่ไง ทองต้องอยู่ข้างในแน่
Now to sneak it out of here.
ตอนนี้ต้องแอบเอามันออกจากที่นี่แล้ว แค่ไปเอารถม้าออกได้ก็จบ ไม่จำเป็นต้องฆ่าใคร แล้วก็ต้องหาเวลาไปฟาร์มอัปเกรดอาวุธ ยาพิษด้วย แบบนะขอเล็งให้ลงกลางรถหน่อย โอเค ไป go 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 เราเจอตัวหนูของพวกเราแล้ว
Atta girl.
ขโมย หยุดมัน
I need to get back to Mister Singh.
ฉันจะต้องกลับไปหาคุณซิง คุณซิงรออยู่ข้างทาง
Calmly. Come on.
เป็นไง ได้เวลาป๋าโชว์เทพแล้ว
Good.
That's it.
ดีเลย
Templars are not
แต่พวกเทมพลามันยังอยู่อีกไม่ไกล เราต้องสลัดพวกมันทิ้ง ผมจะยันศัตรู ไว้
Your Highness.
องค์เหนือหัว เร็วสิ ไปซะ
I must get rid of these pursuers.
ฉันต้องกำจัดพวกที่ไล่ตามนี่ทิ้งโดยด่วนเลย
Make haste.
โอ้ย ตกไปแล้ว
Easy, easy.
ไปไหนละ ขึ้นมาให้ไว หมุนกล้องก็ไม่ได้ โอ้ย โอเค ตกรถแต่ไม่เป็นไรด้วย <laughs>
Come on!
เกมน่าจะบั๊กครับเมื่อกี้ อยู่ๆก็ไหลตกรถ โคตร เท่เลยท่าน
Easy now.
นิวอินเดียนาโจน
Come on! There you are. Whoa!
มีตัวดักครับ
Damn!
บ้าเอ้ยปืนผมขัด
My gun is jammed.
Slowly now. Take my place.
เอาที่ฉันไป
I get the feeling you've done this before.
ผมเข้าใจความรู้สึกที่คุณทำเรื่องพวกนี้เลย เข้าไม่แดง เข้าอีกหน่อยท่าน อ๋อมีระเบิด โอเค ซิ่งไปเลย เดี๋ยวที่เหลือจัดการเอง อะไร อะไร ขอบคุณที่สโลว์ให้นะ ไม่ตายด้วยแหละ
Here, take these. I have no use for those bullets now.
รถไม่คว่ำได้ยังไง รถไฟ
Here, take these. I have no use for those bullets now.
ยิงคนมันเป้าแคบครับ ยิงม้าง่ายกว่าเป้าใหญ่ เดี๋ยวท่านทำอะไรเนี่ย ออกมา ผิดทางแล้วท่าน เอาแล้วไง เอ ไอ กูล่อแล้ว เข้ามาทำไม ไม่ใช่ตรงนี้ ให้ขับให้ไหม โอเค ยังฉลาดอยู่ อ๋อถึงแล้ว ยังนี่หว่า เส้นทางหาย โอเค น่าจะจอดแล้วครับ
I think we lost them.
ผมว่าเรา สลัดพวกมันได้แล้ว
Good work.
ทำดี มาก
You were quite impressive out there, if I may say.
ท่านค่อนข้างน่าประทับใจเลยนะข้างนอกนั่น
Oh, you're too kind.
คุณใจดีมากเลยแต่มันก็น่าตื่นเต้น
It was rather exhilarating, if I may be honest.
จริงๆนะถ้าให้ผมพูดตรงๆ
Now, I've hired a captain to
ตอนนี้ผมได้ จ้างกัปตันเพื่อนำทองออกนอกประเทศแล้ว
If you would kindly let me.
คุณจะช่วยขนกองลังมาจากข้างหลังได้ไหม ได้จ้ะ
You can't get away that easily, thief!
แกหนีไป ไม่ได้ง่ายๆหรอกไอ้หัวขโมย อะไร จบนะ quick shot ทีเดียว
Are you quite all right?
คุณเป็นอะไรไหม
You had me frightened.
คุณทำผมตกใจหมดเลย
I'm all right. Really.
ไม่เป็นไรค่ะ จริงๆนะ
I commend you for fighting them off.
ผม ยกย่องสำหรับการที่คุณต่อสู้พวกมันจริงๆ
Really. With you at my side, it will be an almost simple task to send this gold back to where it belongs.
การที่ คุณอยู่ข้างผมนั้น มันจะเป็น งานที่ง่ายเลย ในการส่งทองพวกนี้กลับไปที่ ของมัน
Why don't you walk off that last fight
ทำไม คุณไม่พักจากการ ต่อสู้ครั้งล่าสุดนั่นก่อนล่ะ
and come back to me when you're ready for the next leg of the journey?
แล้วค่อยกลับมาผมเมื่อคุณพร้อมเดินทาง ต่อ
There's still work to be done.
ยังมีงานต้องทำให้เสร็จอยู่ โอเค พักก็ได้ครับ โดนไปทีมึนเลยเมื่อกี้ จบภารกิจเส้นทางของทอง ขโมยทองจากพวกโจรเนมผ้า เอ้าแล้วที่เอามานี่ไม่ใช่ทองเหรอ ทำไมไม่ผ่านอ่ะ งงเลย แต่บาง challenge มันก็เร็วไปนะ บางทีก็ไม่ได้อ่าน ผ่านแบบงงๆก็มีเหมือนกัน มันอยู่ระหว่างตอนที่เราตึงมือไง ต่อสู้อยู่ โอเค พักก็พักครับ ตามคำสั่งของท่านราชา